สวัสดีค่ะ พบกันในรายการเส้นทางสุขภาพนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอไปเกี่ยวกับหมอท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้คิดค้นการรักษาโรคเกี่ยวกับเส้นด้วยการใช้ค้อนค่ะ ที่ฟังอย่างนี้อาจจะน่ากลัวนะคะ แต่ค้อนนั้นที่ใช้เนี่ยเป็นค้อนยางนะคะ และรักษาผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับโรคเส้นเนี่ยมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีศิษย์ท่านหนึ่งค่ะที่ยังได้สืบทอดวิชานี้อยู่นะคะ และในปัจจุบันนี้ก็ยัง รักษาผู้คนจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งท่านก็อยู่ที่ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้พูดคุยกับลูกศิษย์คนเดียวของท่านนะคะ นั่นก็คือ หมอประนอมท่าหิน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่เราเคยนำเสนอไปเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ อาจจะถึง 5 ปีแล้วด้วยซ้ำนะคะ ที่รายการของเราได้ ไปสัมภาษณ์หมอเรียบนะคะ ซึ่งท่านก็ รักษาอยู่ที่วัดทับไทรนะคะ และก่อนหน้านี้นั้นหมอประนอมเนี่ยก็ไปเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ ต้องถามถึงความรู้สึกว่า เราคิดยังไงถึงเราไป สนใจทางด้านการนวดด้วยวิชาการใช้ค้อน
เพราะว่าอยาก เปลี่ยนจากการนวดแผนไทยค่ะ
คือหมอ เรียนนวดแผนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ คือนวดมา 12 ปีแล้ว
ก่อนหน้านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นวดมา แล้วทำไมถึงอยากเปลี่ยนล่ะเพราะเราก็
ก็เหมือนแบบว่า เพื่อพัฒนาขึ้นมาวิชานี้อาจจะดีกว่าการนวดมือ เพราะว่ามันเหนื่อย นวดมือมันเหนื่อยมากอะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กลัวว่าแก่ไปเราคงจะนวดเขาไม่ไหว เพราะมีวิชานี้เกิดขึ้นเราก็ขอพัฒนาใหม่ ก็เอาแพทย์แผนไทยขึ้นหิ้งเอาไว้ค่ะ
เลยตัดสินใจไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับ หมอเรียบเลย
ค่ะ
หมอเรียบว่ายังไงบ้าง
ก่อนอาจารย์จะ เรียกให้ หมอไปเป็นลูกศิษย์ยากมากค่ะ
อืม
เพราะท่านไม่ยอมรับ
อืม
ท่านบอกว่าท่านเปิดเรียนมา5 วันละ
อืม
ตัวหมอเองพี่ชายเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลพระปกเกล้า ก็ถือว่าวิชาเอาทีหลังได้มั้งต้องไปดูพี่ก่อนเพราะพี่เป็นคนที่ ละเอียดอ่อนติดตัวเรา
อืม
วิชาคิดว่าเดี๋ยวเราต้องมา สมัครมหาอาจารย์คงจะรับ แต่แล้ว เกือบจะไม่รับเพราะว่าสอนมา5 วันละ
อืม
เคสเขามี10 วันรับใบประกาศจากวัดทับไซ
อืม
เขาบอกทำยังไงก็ไม่รับเพราะวิชามันไปเยอะแล้ว
อืม
ก็เลยบอกอาจารย์ไม่รับหนูอ่ะ หนูก็จะเฝ้า จนฝ่าอาจารย์จะแจกวุฒิบัตร
อืม
ก็อยู่ทำความสะอาด ครัววัดล้างห้องน้ำ4 วัน จนเขาจะรับปริญญารับใบของวัดทับไซ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวจะจ้างทำความสะอาดห้องนี้วันละ300เอาไหม เพราะช่วงนั้นหมอก็ออกจากเทศบาลมา2 เดือน
อืม
ก่อนจะออกจากเทศบาล2 เดือน
คือออกจากงานที่เราเคยทำอยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คิดว่าออกจากงานมา เราจะไปดูแลผู้ป่วยเป็นคนแก่ผู้สูงอายุเดือนละ 12,000 12,000กินอยู่กับเขาก็จะถือว่า ส่งมาทางบ้านให้ลูกเรียนอีก 2,000 ก็เอาไว้ใช้ในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอออกมาแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นพอมาทำความสะอาดวัดทำมาตลอด แล้วมาเจอ ที่เขาเรียนเนี่ย
อืมอืม
ก็ถือว่า ตัวนี้มัน
มันใช่สำหรับเรา
ค่ะมันใช่สำหรับเราอะค่ะ
ค่ะ คือ ตั้งแต่ที่อาจารย์เรียบบอกว่า เขาเรียนกันมาแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณเรียนก็ไม่จบคอร์สแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงคะแล้วท่านมาสอนให้ทีหลังหรือยังไงคะ
ก็ท่านมาสอนให้ทีหลังอีกค่ะ
อืม
พอท่านรับให้ จ้างทำความสะอาดก็ดีใจละ ค่ะดีใจมาก
<laughs> ได้อยู่ใกล้ชิดท่าน
ค่ะค่ะ
ค่ะ และหลังจากนั้นท่านก็ค่อยๆทยอยสอน
ค่ะทยอยสอนและจ้างเรียนเลยค่ะพอเขารับวุฒิบัตรวันนี้ปุ๊บมันครบ10 วัน
ค่ะ อ่า
อาจารย์บอกลูกศิษย์อาจารย์จะจ้างลูกศิษย์เรียน9 เดือนวันละ300จาก
ทำไมอาจารย์ถึงมีแนวคิดว่าจะจ้าง
ก็ไม่ทราบนะ จ้างเรียน9 เดือนจ้ะ
เรียน อ๋อ
จ้างให้หมอเรียนตอนที่หมอยังไม่ได้
ค่ะ
วันละ300 9 เดือนนะคะ
อ่า คือมากกว่าคนอื่นซึ่งท่านอื่นที่มาสมัครเรียนเนี่ยเต็มคอร์สก็คือ10วันแต่อาจารย์เรียบบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้เราทำความสะอาดวัดไปด้วยอยู่ใกล้ชิดกับท่านไปด้วยเพราะว่าที่วัดที่พูดถึงวัดทับไซเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ที่ทางเจ้าอาวาสเนี่ยมีนโยบายอะนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะรักษาภูมิปัญญาการ
ค่ะ
นวดการใช้วิธีทาง พื้นบ้านอะนะคะ
ค่ะ
ในการรักษาคนไข้นะคะแล้วก็เปิดเป็นสถานที่ที่ให้คนทั่วไปเนี่ยได้มารักษาได้ที่วัดทับไซอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ หมอประนอมเนี่ยเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์เรียบนะคะอยู่9เดือนเต็ม
ค่ะ ค่ะจ้าง9 เดือนเต็มๆ
ๆค่ะ
จนฝ่าลูกศิษย์ เขาอาจารย์และอาจารย์จะถามว่าอาจารย์จะบอกลูกศิษย์ว่า
ค่ะ
ลูกศิษย์ทำมาหากินเองได้แล้วนะ
โอ้
ก็อาจารย์ก็ให้เคาะแขก ชั่วโมงละ300 บาท
อืมค่ะ
เริ่มทำตามอาจารย์ได้ละ นะคะ อาจารย์ก็บอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ค่ะ
300ให้วัด100ลูกศิษย์เอา200
ค่ะ
จน3 ปี
ค่ะ
เรียนแบบประสบการณ์ต่อมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เรียนรู้ระบบเลือดภายในอาจารย์ไม่มีการอธิบายนะคะ
อืม
แต่ จะเป็นคนที่นั่งดูอาจารย์รักษาแขก คนนี้เป็นไมเกรนมาอาจารย์เคาะตรงไหนก่อน
อืม
คนนี้เป็นกระดูกทับเส้นหลังมาอาจารย์ปรับตรงไหนก่อน คนนี้เป็นภูมิแพ้มาจะตีตรงไหนนาน เบาหวานปรับตรงไหนนาน
โอ้
นะคะ
สังเกตเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นิ้วล็อก ทำยังไงถึงนิ้วล็อกถึงจะหาย
ค่ะ
ถามอาจารย์ไม่ตอบอาจารย์บอกไม่รู้
อื
ค่ะ
ม แต่อาจารย์ก็ยินดีให้เราที่จะศึกษากับแกถ้ามีคนไข้รายใดมาก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปฏิเสธว่าห้ามมาอยู่ใกล้แต่
ค่ะให้ดูตลอดให้เป็นผู้ช่วยตลอด
ให้ดูตลอด อื
ค่ะเราก็
ม
คอยดูตลอดว่าอาจารย์ให้เคาะตรงไหนปรับเนื้อตรงไหนนอนคว่ำยังไงตรงไหนควรใช้ค้อนยางตรงไหนควรใช้ด้าม
อืม
ค่ะ
ค่ะมาพูดถึงวิธีการหน่อยค่ะจากที่อาจารย์ประนอมเคยเรียนนวดมาเนาะก็ใช้มือใช้แรงเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาปรับเปลี่ยนมาเป็นค้อนยางอุปกรณ์นี่มันเป็นสิ่งที่เรา ทางที่อาจารย์เรียบเนี่ยคิดค้นมาเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมมันคืออะไรคะค้อนยางเนี่ยค่ะ
ค้อนยางก็เป็นแก่นไม้คูนค่ะเฉพาะของหมอแต่ของอาจารย์จะเป็นหวายอะค่ะ
อืม
เป็นหวายแบบหวายในป่าที่เขา ไปเจออยู่ในเชิงตะกอนที่ เหมือนกับเป็น เผาไร่เผานาทางสิงห์บุรีนะแต่ของหมอเป็นแก่นไม้คูนนะคะ
อืม
ก็ถือว่าแก่นไม้คูนเป็นไม้สิริมงคลนะคะ
ค่ะ
และตัวที่ปรับตรงศีรษะก็เป็นไม้พยุงนะคะ
มันก็ไม่ผิดแปลกอะไรถ้าอาจารย์เรียบใช้หวายใช่ไหมคะแต่เราต้องดูที่อะไรคะน้ำหนัก
ค่ะ น้ำหนักค่ะ
อ๋อค่ะ
เราดูน้ำหนักค่ะ
ค่ะ แล้วการใช้ไม้เนี่ย มันมี ข้อดีหรือว่าข้อเสียกว่าการใช้มือยังไงคะ
ใช้ไม้จะดีฝ่ามือมากเลยค่ะเพราะว่าเคาะไปเลือดเขาจะเดินไหลตามไม้เราเลยอะค่ะ
ยังไงอะคะ
กล้ามเนื้อเขาขยายตัวได้ง่ายอะค่ะ
อย่างเช่นคนที่มีอาการเกี่ยวกับเส้นเช่นเส้นเลือดขอดเหรอคะเส้นเลือดขอดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การใช้ไม้กับใช้มืออย่างเงี้ยค่ะ
ใช้มือเลือดจะไม่ลอยนะคะแต่เราใช้ไม้เคาะเนี่ยกล้ามเนื้อขยายตัวเลือดเขาจะไหลลงมาเลยเพราะเราปรับตั้งแต่
มันแตกต่าง
หางตาลงก้านสมอง ลงหัวใจลงไตใช่ไหมคะอันนี้เราปรับไปทั่วร่างกายแล้วนี่เราก็จะมาเก็บว่าคนนี้เป็นเส้นขอดรักษาเส้นขอดอายืนแล้วก็ใช้ค้อนยางใช้ด้ามค้อน กระตุ้นนะคะ
อืม
เลือดก็จะไหลลงตาม ให้ เห็นเลยอะค่ะ
แล้วจะไม่มีอาการช้ำไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเกิดขึ้นเหรอคะหมอ
มีค่ะตัวนี้คือที่เขาเป็นขอด เลือดพวกนี้จะเป็นเลือดเสียที่ติดกระดูก แล้วทำให้เราปวด
ค่ะ
พอเราเคาะเขาลอยขึ้นมาเลือดดำเป็นเลือดก้อนแต่เลือดแดงอ่ะที่เขาไหลไม่ได้พอเราเคาะปรับแล้วเขาไหลได้ทุกอย่างจะหายโดยปริยาย
สามารถเห็นผลได้ในครั้งแรกเลยเหรอคะ
ค่ะภายใน15นาทีก็จะรู้เลยถ้าคุณเป็นไมเกรนมา15นาทีคุณจะสบายเลยค่ะ
อืม นี่
เอาแค่15นาทีเองค่ะ
ค่ะ และคนไข้ในแต่ละรายเห็นบอกว่าอาการหนักเบาต่างกันเพราะฉะนั้นถ้า
จ้ะ
ในลักษณะที่เป็นในอาการเบาๆมาเนี่ย ครั้งเดียวเนี่ย ยาวเลย1 เดือน2เดือนครึ่งปีค่อยมาใหม่เพราะว่าครั้งหนึ่งมันหายไปเลย
ยาว 4 ปีไปเลยค่ะ
4 ปีค่อยมาใหม่นะคะ
ค่ะ 4 ปี8 ปีเนี่ยบางยังไม่มาก็มีแล้วส่งคนมาอย่างเช่นนายตำรวจอยู่เจ้าของ วังขอนชาเล่
ค่ะ
ชื่ออเนกนะคะเป็นตชด.
อืม ค่ะ
โอยโอยมาเลยค่ะวันนั้นมา7 โมงเช้า
ด้วยอาการอะไรคะ
ปวดทั้งตัวค่ะ
ไปทำอะไรมาคะเขาได้เล่าให้ฟังไหม
ทำสวนนะคะทำสวน
อืม
มาถึง
อย่างนี้อาการมันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือเกี่ยวกับเส้นคะหมอ
ค่ะ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อบีบเส้นเลือดติดกระดูกอะค่ะ
อืม
บีบตั้งแต่ ศีรษะยันปลายเท้าเลยค่ะ
อืม
พอเราปรับตั้งแต่ศีรษะลงปลายเท้ากล้ามเนื้อขยายตัวเลือดเข้าก็เดิน
อืม
เข้าหัวใจเข้าไตทุกอย่างตาสว่างเบา
อืม อืม
ค่ะ
แล้วพอเราตีไปเนี่ยมันไม่กลับมาเป็นอีกเหรอคะ
อ๋ออยู่ที่เราไปทำงานนะคะถ้าเราแบบ ไม่ไป รีบทำงานอะไรทิ้งเขา7 วัน15 วันตัวนี้เขาจะกลับยากค่ะเพราะไตเขาจะฟอกแล้วถ่ายฉี่ออกทิ้งออกไปอุจจาระทิ้งออกไปอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม ไม่เพียงแค่ไล่
ค่ะ
เลือด ให้เดินสะดวกขึ้นนะคะแต่ จะทำให้ระบบการทำงานของไตดีขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืมเพราะว่าเลือดสูบฉีดนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็ขับของเสียออกมา
ค่ะ บางรายบอกว่าท้องผูก5 วัน 3 วันไม่ถ่ายพอมาปรับเลือด ถ่าย ปกติ บางทีถ่ายดำออกมาเขาจะบอกหมอเอง
อืม
หมอจะไม่รู้ได้ว่าสบายแค่ไหนดีแค่ไหน
ค่ะ
แต่แขกจะบอก ทุกคนนะคะ ค่ะ
อืมตั้งแต่ที่เรียนกับอาจารย์เรียบมาจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วนะคะหมอ
8 ปีค่ะ
8 ปี
ค่ะทำ
คนไข้ที่มานี่จากทุกสารทิศเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากไหนบ้างเอ่ย
ก็กาญจนะราชบุรี เกาะสมุยนครศรีธรรมราชลพบุรี ก็ มาเยอะ <laughs> แถวพัทยา ชลบุรีระยองตราดเกาะกูด เกาะช้างเนี่ยจะมาเราจะลงทะเบียนไว้หมดอะค่ะ
อืม อาการที่หมอรักษาได้อะค่ะมีเกี่ยวกับอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่ที่เขาเป็นกันนะคะที่มารักษา
ก็จะหลากหลายนะคะ
ค่ะ
ไมเกรน
อืม
กระดูกทับเส้นหลัง ปวดไหล่เยอะมากยกแขนไม่ขึ้นมาเคาะทีเดียวยกขึ้น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ยกให้ดูเลยค่ะตอนมาก็ยกไม่ได้อะ ค่ะ
ค่ะ ข้อจำกัดข้อจำกัดของการใช้ไม้เคาะเนี่ยค่ะหมอมันมีไหมคะสำหรับคนที่ป่วยมีโรคประจำตัวหรือว่าคนที่มีอาการอะไรถึงจะใช้วิธีนี้ไม่ได้
มะเร็งในตับค่ะ มะเร็งทุกมะเร็งที่เป็นเนื้อร้ายเนี่ยค่ะปรับไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเลือดไหลเวียน จะสงบไว เพราะพวกมะเร็งนี่ไม่ได้เลยค่ะ
คือถ้าเราไปปรับให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปกระตุ้น
ค่ะ
ให้ เนื้อร้ายมะเร็งอะไรพวกนี้เจริญเติบโตได้ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมมะเร็ง
ค่ะมีอยู่รายหนึ่งมาจากบางขุนเทียนจะลงทะเบียนไว้ให้หมอเรียบเลยค่ะลงทุกทั้งลูกทั้งภรรยาหมดเลยหมอก็บอกว่าไม่ทำแต่คุณลุงคนนี้คันมากคันเพราะว่าเลือดมะเร็งตัวเนี้ย
ค่ะ
หมอก็บอกว่าไม่ทำ เขาก็ลงทะเบียนให้ก่อนจะเคาะ พอทำเสร็จเขาบอกหายคันสบาย
อืมอืม
ก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ พยายามจะไม่ทำนั่นแหละเขาก็ทำพอกลับไป เขาก็สงบ แต่พอบ้านแต่ลูกกับ
อืม
แม่บ้านเขาบอกว่า เขาดีใจตรงที่ไม่ต้องทรมานแต่หมอไม่อยากทำเพราะว่า
อืม
เหมือนเราจะไป นะทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เขาคันมา
ค่ะ
2-3 ปี
ค่ะ
แม่บ้านเขาจะร้องไห้สงสารสามีเขาอะ
ค่ะ
แต่พอสามีสงบอะบอกว่าทำบุญเรียบร้อยแล้วมาก็มาอีกกลับมาหาหมอกันอีก
ค่ะ
ทุกคนบอกว่าหมอเขาไปสบายแล้ว
ขอบคุณที่ทำให้เขาหายจากการคัน
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็จะ เป็นที่รู้กันว่าถ้ามาในลักษณะมะเร็งต่างๆทุกชนิดก็จะไม่ขอให้
ค่ะ มะเร็งคนท้อง ไม่ทำก่อนมาจะต้องถามว่าท้องหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นอายุอะไรอย่างนี้เป็นอุปสรรคไหมคะคนอายุมากอายุเยอะ
ค่ะ อย่างอายุเราก็จะดูเหมือนการจ่ายยาค่ะ คนนี้สมควรให้เท่าไหร่คนนี้สมควรให้เท่าไหร่อะค่ะ
อืม อ๋อตามความแรง
จ้ะ
ตามน้ำหนัก
จ้ะตามน้ำหนัก
อ๋อ
ค่ะ รับไหวไหมหมอต้องคอยถาม
ค่ะ
หายใจดีขึ้นไหมจากมาหายใจขัดขัดพอปรับแล้วหายใจดีหมอจะคอยถามเพราะเป็นห่วง
ค่ะ
ผู้ที่มารักษาค่ะ
ค่ะ สำหรับในคอร์สของหมอเนี่ยจะมีการ บอกคนไข้ไหมคะว่า รายนี้ต้องมาอีก7วันค่อยมา15วันค่อยมาหรือว่าแล้วแต่คนไข้เลย
ค่ะแต่ส่วนใหญ่หมอจะไม่นัดเพราะไม่อยากจะให้เข้ามาเสียเงินกับหมอถ้าดีแล้วไม่ต้องมาแต่แขกหลายๆคนบอกหมอต้องบอกนะเพื่อให้เขาหายขาดไปเลย
อืมอืม
หมอก็เลยบอกว่าอ่ะ อย่างนี้ก็ประมาณ7 วัน 15 วัน
อืม
แล้วมาใหม่แต่ส่วนใหญ่หมอจะไม่นัดเพราะว่าดีแล้วก็ดีไปเลยเอาให้เขาแบบรักษาไปเลยไงหมอก็ทำแบบ ไม่ได้รีบเร่งนะคะให้เขาดีเป็นรายๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาการที่หนักสุดที่หมอเจอมาแล้วแบบ มาหายกับหมอเนี่ย รายไหนคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ จะมีรายหนึ่ง เป็น พ่อบ้านเขาจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แบนวัดสกลนคร
ค่ะ
วัดดอนเจดีนะคะจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
ท่านผู้นี้อายุ60อยู่ที่วัดฉักไทยจันทบุรีนะคะ
ค่ะ
เป็นไต บวมทั้งตัวทั้งหน้า
เป็นโรคไต
ค่ะเป็นโรคไตเบาหวานความดัน
ค่ะ มีอาการอะไรคะถึงมาหาหมอ
บวมค่ะบวม
อืม
ไปรักษาโรงพยาบาลหมอบอกว่า ไม่ต้องไปรักษาที่ไหนแล้ว
ค่ะ
ชีวิตนี้รอความตาย
เพราะอายุ60แล้ว
อายุ60แล้วค่ะ แล้วตอนนี้
ยังเดินได้ปกติไหมตอนคะช่วงนั้นที่มาหาหมอค่ะ
ค่ะ อ๋อเดินได้แต่บวมมากเลยค่ะ
อืม
ก็มาปรับเลือดได้แค่30นาทียังไม่เต็ม
อืม
หัวใจรับไม่ไหวก็บอกคุณยายต้องหยุดก่อนนะคะเพราะว่า
เราจะทราบยังไงว่าหัวใจเขารับไม่ไหว
เราถามเขาค่ะ
อืมอืม
คุณยายคะไหวไหม หายใจไหวไหมทันไหมคุณยายบอกว่าไม่ไหวละง่วง พอ
ง่วงนี่มันบ่งบอกว่า
ค่ะเลือดไงเลือดลงหัวใจไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไตทำงานแล้วตอนนี้เริ่มง่วงแล้วนะคะ ให้หมอรักษาก่อนนะเดี๋ยวอีก15วันแล้วคุณยายมาใหม่ ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ รายนี้
ก็อีก15วันมาคุณยายบอกว่า ดีไม่เครียดไม่ปวดหัวทุกอย่างมันเบาโล่งตัวหมด
ค่ะ
วันนี้ปรับได้อีก45นาที เพิ่มมานะแล้วคุณยายอีกเดือนหนึ่งคุณยายค่อยมาใหม่
อ่าค่ะ
ค่ะ เขาก็ ฟังหมอ ต่อจากนั้นมา การบวมของเท้าอะไรเขาก็เริ่มเหี่ยวลง ค่ะเหี่ยวลงเขาก็ดีใจมากอะค่ะ
กี่ครั้งคะคุณยายท่านนี้
ก็ประมาณ6ครั้งค่ะ แบบคุณยายเป็นมา10ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
10ปี6ครั้งรักษากับหมอ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง มัน
ถามว่า
อาการของแก
ตอนนี้ก็ปกติหมดแล้วนะคะ
ก็คือโรคเบาหวานโรคไตเนี่ยก็ยังเป็นอยู่
คุณยายบอกไปหาหมอหมอบอกว่าไตปกติแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นรายที่แบบสุดยอดนะ
ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะคนนี้สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะเพราะด้วยอายุที่มากแล้วก็
ค่ะ
โรคก็หลายโรคเนาะทั้งเบาหวานทั้งความดันทั้งโรคไต
ค่ะ ค่ะ ค่ะเหลืองหมดเลยอะค่ะ เหลืองมาก
คือขนาดเป็นหนักขนาดนี้หมอยังสามารถที่จะช่วยได้
ค่ะ
เป็นถ้า หลายๆรายที่มาเนี่ยค่ะผลนี่ก็คือทุกคนดีขึ้นหมด
ค่ะ
ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเพราะว่าถ้ามีคนไข้รายไหนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของโรคหรือว่า
ค่ะ
อาการ อย่างที่หมอบอกก็คือคนท้องอะไรอย่างนี้ก็หมอก็จะไม่รับนะคะก็จะบอกแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็
ค่ะ ไม่รับค่ะ
มาได้
ค่ะ
ค่ะหมอยินดีนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ทิ้งท้ายรายการหน่อยค่ะคุณหมอด้วย หมอก็เป็นลูกศิษย์คนเดียวของอาจารย์เรียบเนาะที่คิดค้น
ค่ะ
ค้อนไม้มหัศจรรย์นี้ขึ้นมาแล้วก็ ยังตั้งใจที่จะสืบทอดต่อแล้วก็จะ
ค่ะ
ช่วยดูแลรักษาคนไข้อย่างนี้ด้วยความเต็มใจอะไรอย่างนี้ค่ะช่วยฝากทิ้งท้ายให้กับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะหมออยากให้คนป่วยทุกคนทั่วปัตตภี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยที่ทานยาไม่หายให้มาหายกับการเคาะค้อนยางค่ะ
ค่ะยังไงก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะรับคนไข้เยอะมากนะคะก็จะต้องมีการจองคิวกันนะคะแต่ว่ายังไงคุยรายละเอียดได้นะคะยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับหมอประนอมท่าหินนะคะที่มาให้รายละเอียดให้ข้อมูลดีๆกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาของรายการแล้วนะคะดิฉันและผู้ร่วมรายการต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ